รวมเหล่าปรมาจารย์กังฟูในแฟรนไชส์กังฟูแพนด้าที่บอกเลยครับว่าเหล่าตัวละครอาจารย์เหล่านี้เป็นสีสันที่สำคัญอย่างมากในแฟรนไชส์กังฟูแพนด้าไม่ว่าจะเป็นในภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ก็ตาม เพราะพวกเขาเปิดตัวในฐานะผู้ที่มีความเก่งกาจด้านกังฟูล้วนเป็นตัวละครที่โคตรเจ๋งโคตรว้าวดูมีอะไร ตลอดสื่อของแฟรนไชส์กังฟูแพนด้าเนี่ยได้ปรากฏเหล่าอาจารย์มากมาย ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะมารวบรวมแล้วก็จะอันดับ 20 ปรมาจารย์กังฟูในแฟรนไชส์กังฟูแพนด้าว่าใครเจ๋งเก่งเท่โคตรที่สุดเลย อันดับที่ 20 ปรมาจารย์คู่แฝดเบเจอร์ หลายปีก่อนที่โปจะได้รับเลือกเป็นนักรบมังกร เหล่าอาจารย์คู่แฝดเบเจอร์ได้มีชื่อเสียงในฐานะจอมยุทธผู้ที่ปกป้องผู้บริสุทธิ์จากผู้มีอำนาจมืด ด้วยรูปแบบการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะกระบวนท่าสยบสายฟ้าฟาดดินคู่ แต่ต่อมาเหล่าอาจารย์คู่แฝดนี้ก็สิ้นชีพไปหลายปีก่อนที่โปจะเกิดและเมื่อพวกเขาได้อยู่ในอาณาจักรวิญญาณ วิญญาณของคู่แฝดเบเจอร์นี้ ก็ได้เจอกับนายพลไคและถูกไคขโมยพลังชีพไป ทำให้อาจารย์คู่นี้ถูกผนึกไว้ในรูปของจี้หยก อันดับที่ 19 ปรมาจารย์จระเข้ อาจารย์จระเข้เคยเป็นนักรบกังฟูที่แสวงหาชื่อเสียงด้วยการต่อสู้บนท้องถนน จนวันหนึ่งเขาได้เข้าร่วมการต่อสู้3ฝ่ายกับแรดสายฟ้าแล้วก็วัว ต่อมาปรมาจารย์อูเกวก็เห็นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงพวกเขา ทำให้อูเกวเสนอภารกิจจับพี่น้องตระกูลอูที่เพิ่งแหกคุกออกมา โดยที่อูเกวสัญญาว่าจะให้รางวัลเป็นทรัพย์สมบัติมากมาย ระหว่างทาง อูเกวได้สอนบทเรียนเรื่องการร่วมมือกัน ทำให้ทั้งสามเปลี่ยนใจและตัดสินใจต่อสู้เพื่อเกียรติยศแทนทรัพย์สิน และอาจารย์จระเข้ปรากฏตัวครั้งแรกที่พระราชวังกงเหมินขณะฝึกฝนกับอาจารย์วัว ภายใต้การสอนของอาจารย์แรดสายฟ้า แต่เมื่อจู่ๆเชนเจ้าชายผู้ถูกเนรเทศได้กลับมา และได้ใช้อาวุธพิเศษเอาชนะอาจารย์จระเข้และอาจารย์บัวทำให้พวกเขาต้องยอมจำนนและถูกขังในคุกภายหลังโปและห้าผู้พิทักษ์ได้พยายามขอความช่วยเหลือจากอาจารย์จระเข้เพื่อหยุดยั้งเชน แต่ทั้งคู่กลับหมดศรัทธาในกังฟูและปฏิเสธที่จะต่อสู้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็เปลี่ยนใจและมาร่วมสู้กับโปในศึกแม่น้ำกงเหมิน อันดับที่ 18 ปรมาจารย์แรดบิน
นี่มันคือชุดเกราะของอาจารย์แรดบิน
ป้าจะใส่ชุดนี้พอดีไหมนะ
ใจตรงกันเด้
มีเรื่องเล่าถึงชุดเกราะของอาจารย์แรดบินที่เคยใช้ในศึกนองเลือดกับนักรบแห่งมณฑลกวางตุ้งแม้จะชนะศึกชุดเกราะของเขาก็ยังคงมีรอยแผลจากการโจมตีของนักฆ่ากิ้งก่าที่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้เพียงไม่กี่คนแต่อีกเรื่องเล่าหนึ่งบอกว่าอาจารย์แรดบินเคยเป็นอาจารย์กังฟูของผู้บัญชาการวาซีและเป็นคนที่แนะนำให้ปรมาจารย์อูเกวแต่งตั้งวาซีเป็นผู้คุมขังใต้ลุงโดยอาจารย์แรดบินบอกว่าวาซีเป็นคนเดียวที่กล้าหาญแข็งแรงและโหดพอที่จะสามารถทำงานนี้ได้ตัวที่อาจารย์แรดบินเป็นบิดาของปรมาจารย์แรดสายฟ้าซึ่งเขาเองก็สอนกังฟูให้กับบุตรชายของเขาด้วย อันดับที่ 17 ปรมาจารย์ระกา
ศพที่หยกจู่โจมหมู่บ้านปั๊บปั๊บปั๊บเราตามมันมา
ปรมาจารย์ระกาถูกมอบหมายให้ทำหน้าที่ค้นหาไข่จนต่อมากะเรียนและตะกแตนได้มาเจอกับอาจารย์ระกาเพื่อตามล่าหาลูกน้องไข่ที่โจมตีหมู่บ้านของพวกเขากลุ่มนักรบทั้ง5คนได้พบกับเรือที่ถูกทิ้งร้างและถูกทำลายในขณะที่กะเรียนพยายามจะเตือนพวกเขาว่าให้หลีกเลี่ยงการปะทะแต่อาจารย์ระกาก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อต่อสู้กับลูกน้องของไข่แต่กลับพบว่าไข่เตรียมตัวพร้อมที่จะเอาชนะพวกเขาอย่างง่ายดายและถูกขโมยพลังชีจนกลายเป็นลูกน้องของไข่เองอันดับที่ 16 ปรมาจารย์เฉา
Master Chow! The doddering old fool has come to check on your progress.
เขาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าของสภาศักดิ์สิทธิ์ออนิกซ์เขาเป็นศิษย์เก่าของอูเกวและเป็นอาจารย์กังฟูที่มีทักษะสูงมากในตอนหนึ่งของซีรีส์ปรมาจารย์เฉาและจุนจีมาที่วังหยกเพื่อตรวจสอบความสามารถพิเศษของชีฟูในการทำหน้าที่เป็นปรมาจารย์อาจารย์เชาตกใจที่จุนจีสามารถใช้ท่าไม้ตายกังฟูปรบมือแห่งดอกบัวสีทองที่อันตรายได้แต่สุดท้ายเขาก็ปล่อยผ่านเรื่องนี้อาจารย์เชาได้มอบตำแหน่งปรมาจารย์ของชีฟูให้กับจุนจีเพราะเชื่อว่าชีฟูยังไม่เหมาะสมหลังจากนั้นอาจารย์เชาก็ค้นพบแผนการชั่วร้ายของจุนจีและถูกจับขังไปพร้อมกับโปอาจารย์เชาประทับใจที่โปสามารถใช้ท่าไม้ตายเดียวกันกับที่จุนจีใช้ได้และได้ร่วมกันช่วยชีฟูเพื่อเอาชนะจุนจีสุดท้ายอาจารย์เชาก็คืนตำแหน่งให้ปรมาจารย์ชีฟูและชื่นชมโป อันดับที่ 15 ปรมาจารย์แรดสายฟ้า
ทำเป็นเก่ง
นั่นแค่การเตือน
ปรมาจารย์ราชสายฟ้าเป็นนักรบกังฟูที่ใช้เวลาต่อสู้บนถนนเพื่อให้ได้การยอมรับจากพ่อของเขาหรือก็คืออาจารย์แรดบินทำให้เขาได้ไปต่อสู้กับอาจารย์วัวและอาจารย์จระเข้ต่อมาอูเกวได้เสนอทางให้เขาได้ไปสู้กับพี่น้องตระกูลวูตลอดการเดินทางพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความร่ำรวยที่อูเกวพูดถึงนั้นเป็นเพียงการเปรียบเปรย อาจารย์แรดสายฟ้าจึงเห็นความสำคัญของการร่วมมือกันผ่านบทเรียนต่างๆทำให้เขาถูกยกย่องจากอูเกวว่าเป็นนักรบที่พบจุดหมายที่สูงสุดในการต่อสู้หลังจากนั้นเขาก็ถูกส่งตัวไปยังที่เมืองกงเหมินและได้ก่อตั้งสภาจอมยุทธขึ้นเพื่อดูแลกังฟูทั่วทั้งจีนอันดับ 14 ปรมาจารย์แชง ปรมาจารย์แชงเป็นนักรบกังฟูที่ได้รู้กังฟูด้วยตนเอง และเป็นวีรบุรุษท้องถิ่นในหมู่บ้านของเขาแชงเติบโตในครอบครัวใหญ่มีพี่น้องที่ประสบความสำเร็จทุกคนแต่ทว่ามันทำให้เขารู้สึกไม่โดดเด่นทำให้เขาตัดสินใจออกมาจากครอบครัวของเขาเพื่อค้นพบหาความหมายของชีวิตระหว่างเดินทางเขาพบหมู่บ้านเล็กๆที่กำลังมีโจรปล้นเงินชาวบ้าน ด้วยความบังเอิญเขาจับโจรและได้รับการยกย่องจากชาวบ้านว่าคือนักรบมังกรในตำนานเขาจึงกลายเป็นวีรบุรุษและเป็นผู้ปกป้องหมู่บ้านนั้นทำให้แฉ่งกลายเป็นอาจารย์และผู้สอนของหมู่บ้านกระต่ายเขาสอนการต่อสู้และเล่าเรื่องการผจญภัยของเขาในฐานะนักรบมังกรให้กับเหล่านักเรียนในชั้นเรียนของเขาแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเขาไปเรียนรู้ทักษะมาจากที่ไหนอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งครูสอนการต่อสู้อันดับที่ 13 อาจารย์วัว อาจารย์วัวเป็นนักรบกังฟูที่ใช้ความฉลาดทางยุทธศาสตร์เขาเคยต่อสู้บนถนนเพื่อแสวงหาความมั่งคั่งจนกระทั่งเขาได้เจอกับอาจารย์ราชสายฟ้าและอาจารย์จระเข้แล้วก็เจออาจารย์อูเกว ที่เห็นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาในการกอบกู้วิกฤตที่พี่น้องตระกูลวูแหกคุกออกมาได้ระหว่างการเดินทางอูเกวได้พาพวกเขาผ่านสะพานสายหมอกเพื่อสอนบทเรียนที่เกี่ยวกับการร่วมมือกันทำให้พวกเขาได้เห็นความสำคัญของการร่วมมือกันเป็นทีมมากกว่าการฉายเดี่ยวซึ่งส่งผลให้พวกเขาสามารถเอาชนะพี่น้องตระกูลวูได้ซึ่งต่อมาอูเกวก็ได้ส่งอาจารย์วัวไปยังเมืองกงเหมินเพื่อที่เขาจะได้ร่วมกันก่อตั้งสภาจอมยุทธ อันดับที่ 12 ปรมาจารย์ดิง อาจารย์ดิงเคยเป็นศิษย์กังฟูที่มีความสามารถพิเศษ อูเกวเห็นความสามารถของเขาในศิลปะเวทมนต์จึงส่งเขาไปศึกษากับพระสงฆ์บนภูเขากูมู แต่ดิงไม่อดทน และหันไปต่อต้านครูของเขา โดยใช้ลูกแก้ววิเศษในการสะกดจิต และบังคับให้คนเหล่านั้นกระโดดลงจากหน้าผา ทำให้อาจารย์ดิงได้เริ่มโจมตีจิตใจของผู้คนด้วยลูกแก้ววิเศษของเขา แต่ก่อนที่เขาจะควบคุมหุบเขาสันติได้ อูเกวก็สามารถจัดการเขาและขังเขาไว้ในปราสาทบนภูเขาตลอดชีวิต แต่หลังจากที่อาจารย์ดิงเสียชีวิตได้ไม่นาน วิญญาณของเขาก็ยังคงติดอยู่ในปราสาท และถูกปลดปล่อยอย่างบังเอิญโดยโป ทำให้วิญญาณของอาจารย์ดิงได้ไปสิงร่างของโป อันดับที่ 11 เหล่าปรมาจารย์กลุ่มสี่ดาวฤกษ์
Perhaps we will meet again. I hope it is not soon.
เหล่าปรมาจารย์กลุ่มนี้เมื่อพันปีก่อนเป็นกลุ่มปรมาจารย์ที่มีพลังชี่สูง ประกอบด้วยอาจารย์มังกรฟ้า อาจารย์เต่าดำ อาจารย์เสือขาว และอาจารย์นกฟินิกซ์แดง พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของพลังชี่ทั้งหมดในจักรวาล อย่างไรก็ตาม อาจารย์กังฟูผู้หนึ่งที่เป็นผู้สอนกังฟูแก่พวกเขาอย่างจินเดาได้เข้าสู่ด้านมืด เพราะจินเดามีแผนจะใช้พลังชี่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของเขาเอง หลังจากกลุ่มสีดาวฤกษ์ได้ต่อสู้กับจินเดาอย่างยาวนาน กลุ่มสีดาวฤกษ์ก็สามารถเอาชนะจินเดาได้ แต่พวกเขารู้ดีว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้อันตรายเกินกว่าที่จะปล่อยให้ตกอยู่ในมือของผู้ที่ไม่มีความตั้งใจดี พวกเขาจึงซ่อนแหล่งน้ำนี้ไว้ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือใต้หมู่บ้านแพนด้า ซึ่งต่อมาพลังชีทั้งหมดของกลุ่มสีดาวฤกษ์ก็ได้ถูกส่งต่อไปยังกลุ่มลูกแพนด้า4ตัว ทำให้พวกเขาได้มีโอกาสช่วยแนะนำเหล่าลูกแพนด้าในการใช้พลังชีที่ได้รับไป ซึ่งสมาชิกแต่ละคนก็ต่างมีพลังแตกต่างกัน ปรมาจารย์มังกรฟ้า เป็นผู้นำของกลุ่มที่ยอดเยี่ยม เขามีสติปัญญาเฉียบแหลม มุ่งมั่น และรู้ว่าต้องทำอะไรเสมอ เขายังเป็นนักเล็งเป้าที่เก่งกาจ โดยเฉพาะการใช้ธนูและลูกศรอีกด้วย ปรมาจารย์เสือขาวเป็นผู้เยียวยาที่มีความสามารถโดดเด่น และมีบุคลิกที่สงบเงียบเยือกเย็น เขาเป็นที่รักและเป็นที่เคารพในหมู่เพื่อนฝูงมาก ทุกคนที่เคยพบเจอเขามักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเป็นชายที่สงบเยือกเย็นที่สุด ไม่มีใครเคยเห็นเขาทำร้ายใคร หรือแม้แต่แมลงตัวเล็กๆก็ตาม ปรมาจารย์เต่าดำเป็นผู้ที่ใส่ใจเรื่องความต้องการของผู้อื่นมากกว่าตัวเองเสมอ เขาเป็นผู้ที่เสียสละมากที่สุดในกลุ่มสี่ดาวฤกษ์เคยมีครั้งหนึ่งเขาสามารถหยุดดาวตกจากการชนโลกได้ โดยใช้เพียงพลังชีของเขาเท่านั้น ปรมาจารย์ฟินิกซ์แดงเป็นสมาชิกที่กล้าหาญที่สุดในบรรดาทั้งหมด เขายินดีที่จะสู้ศึกที่อันตรายที่สุดเสมอ อันดับที่ 10 ปรมาจารย์จุนจี ปรมาจารย์จุนจีเป็นปรมาจารย์กังฟูที่เคยเป็นสมาชิกของสภาศักดิ์สิทธิ์ออลนิกส์เขาสูญเสียตำแหน่งปรมาจารย์เนื่องจากความพยายามที่คิดไม่ซื่อในการยึดครองวังหยกและการเอาชนะชีฟู จุนจีเคยฝึกฝนภายใต้การสอนของปรมาจารย์อูเกว ร่วมกับชีฟูและก็ปรมาจารย์เฉา จุนจีและชีฟูจึงรู้เทคนิคกังฟูต่างๆมากมาย และสามารถสันนิษฐานได้ว่าจุนจีมีความโกรธเคืองที่เก็บไว้นาน โดยเฉพาะสาเหตุที่อูเกวเลือกให้ชีฟูเป็นผู้นำวังหยกแทนที่จะเป็นเขา ในตอนหนึ่งจุนจีเคยมาที่วังหยกและวางแผนให้โปมาแอบดูพิธีกรรมพิธีหนึ่ง จนทำให้โปตาบอด ทำให้ปรมาจารย์เฉามองชีฟูว่าไม่ดูแลลูกศิษย์ให้ดีพอ และไม่มีความเหมาะสมในการเป็นปรมาจารย์ ทำให้จุนจีได้รับตำแหน่งหัวหน้าแทนชีฟู จนต่อมาจุนจีได้ไล่โปและเหล่าห้าผู้พิทักษ์ออกจากวัง แต่ชีฟูกลับสงสัยและกลับมาต่อสู้กับจุนจี แต่ก็แพ้และถูกขังร่วมกับโป จนต่อมาโปสามารถใช้ท่าไม้ตายเดียวกับจุนจีได้ และสู้กับจุนจีจนชนะ และหลังจากพ่ายแพ้จุนจี และลูกศิษย์ของเขาก็ถูกส่งไปยังคุกชอกรรม อันดับที่ 9 เหล่าห้าผู้พิทักษ์รุ่นแรก
Is Feng Wang's spell. Now's our chance.
เหล่าห้าผู้พิทักษ์รุ่นแรก ซึ่งทุกคนได้รับการฝึกฝนวิชากังฟูแต่ละแบบจากอูเกว และในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งห้าผู้พิทักษ์ พวกเขาก็ต่อสู้เคียงข้างกับศัตรูมากมาย ในการปกป้องหุบเขาแห่งสันติ สมาชิกก็ประกอบด้วยปรมาจารย์ชีฟู ปรมาจารย์ที่ต่อมาเป็นหัวหน้าผู้ดูแลวังหยก เขามีทักษะในเรื่องกังฟูสูงมาก ซึ่งผมเคยทำประวัติของชีฟูโดยเฉพาะแล้วนะครับผม ใครอยากเข้าใจประวัติชีฟูอย่างละเอียด ไปดูในคลิปนี้ได้เลย ปรมาจารย์เฟิงหวง เธอได้รับการฝึกฝนทักษะพิเศษโดยอูเกวจนเติบโตขึ้นเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม และการที่เธอแข็งแกร่งที่สุดทำให้เธอได้เริ่มเข้าสู่ด้านมืด และเปลี่ยนแปลงตนเอง เธอได้ไปท้าทายอูเกวเพื่อต้องการชิงตำแหน่งอาจารย์ของวังหยก แต่ทว่าอูเกวก็ได้เตรียมกรงวิเศษที่จะขังเธอโดยเฉพาะทำให้พวกเขาต่อสู้กัน แต่สุดท้ายเฟิงหวงก็ไม่สามารถเอาชนะอูเกวได้ และอูเกวก็พลาดในการจับเธอเข้ากรงปรมาจารย์ไก่เป็นนักรบที่มีความกล้าหาญและก็มีความหยิ่งยโสเล็กน้อย ปรมาจารย์ช้างเป็นสมาชิกที่หยาบกระด้างที่สุด และมีท่าทีเกรี้ยวกราดต่อชีฟู หลังจากเหตุการณ์หนึ่งที่ชีฟูทำให้กลุ่ม5ผู้พิทักษ์รุ่นนี้แตก ปรมาจารย์เสือดาวหิมะ เธอเป็นสมาชิกที่ดูใจดีที่สุดในกลุ่ม แม้ว่าเธอจะวิจารณ์ชีฟูบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่มีอีโก้สูงเท่าปรมาจารย์ช้างหรือปรมาจารย์ไก่ เธอดูเหมือนจะเป็นคนที่ support ชีฟูมากกว่าด้วยซ้ำ อันดับที่ 8 ปรมาจารย์เมยลิง เธอเป็นปรมาจารย์กังฟูที่ไม่มีสังกัดเป็นอิสระ และที่สำคัญเธอเคยเป็นแฟนเก่าของชีฟู เมยลิงเป็นนักรบที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและมีทักษะสูง เพราะเธอเคยเป็นปรมาจารย์กังฟูมาก่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เนื่องจากอดีตเธอเป็นผู้ร้าย เธอจึงไม่น่าจะมีการฝึกฝนอะไรที่เป็นทักษะเหมือนกับศิลปะการต่อสู้ที่คนส่วนใหญ่ใช้กัน ในการเป็นโจรของเธอ เธอจะพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า และไม่ค่อยชำนาญในการต่อสู้ระยะประชิด ทำให้เธอมีประสบการณ์ด้านนี้น้อยนัก ชีฟูแล้วก็เหมยลิงเนี่ยเคยตกหลุมรักกัน จากการต่อสู้ครั้งแรกที่พวกเขาเจอกัน แต่ทว่าความรักของพวกเขากลับไม่ยืนยาว เพราะเหมยลิงยังต้องการใช้ทักษะกังฟูของเธอเพื่อขโมยสิ่งของต่อไป และหลายปีผ่านไป เหมยลิงก็กลับมาหาชีฟูเพื่อทำภารกิจบางอย่างให้กับจุนจี เพราะว่าเหมยลิงเคยพยายามขโมยดาบเงินจากจุนจี ทำให้เหมยลิงต้องตกอยู่ภายในการควบคุมของจุนจี อันดับที่ 7 ปรมาจารย์มูกัน เธอเป็นปรมาจารย์กังฟูที่เคร่งครัด และอาศัยอยู่ในอ่างปลา ในฐานะหัวหน้าปรมาจารย์ที่พระราชวังวังกาเน็ต เธอได้ขอให้มีปรมาจารย์กังฟูเพิ่มเติม เพื่อที่เธอจะฝึกฝนอาจารย์เหล่านั้นสำหรับพระราชวังวังกาเน็ต อาจารย์มูกันได้ใช้ทักษะการต่อสู้นี้ ช่วยเธอกับคู่ต่อสู้เธอ อาจารย์มูกันมีทักษะการต่อสู้ที่แม่นยำ ซึ่งช่วยให้เธอสามารถต่อสู้ได้กับคู่ต่อสู้ที่มีพลังแข็งแกร่งกว่าเธอได้ดีมาก เธอยังสามารถกระโดดออกจากน้ำและใช้ครีบที่แหลมคมของเธอในการตัดศัตรูได้ด้วย จุดอ่อนหลักของเธอในการต่อสู้ก็คือ เธอต้องการน้ำเพื่อหายใจตลอดเวลา ทำให้เมื่อเธอต้องต่อสู้ในที่อากาศแห้ง เธอจึงต้องรีบกระโดดกลับเข้าไปในอ่างปลาเพื่อหายใจอีกครั้ง อันดับที่ 6 กลุ่ม The Great Master
Built a secret structure to hide them.
เป็นกลุ่มของอดีตปรมาจารย์กังฟู 4 ตัว พวกเขาปรากฏในฉากย้อนอดีตในตอนหนึ่งของซีรีส์กังฟูแพนด้า The Legend of Awesomeness ซึ่งตอนนี้ชีฟูอธิบายถึงบทบาทของพวกเขาในประวัติศาสตร์กังฟูว่า หลายร้อยปีก่อนเหล่าปรมาจารย์กลุ่ม The Great Master ได้หลบหนีออกจากเมืองจีน พร้อมกับอาวุธขณะที่กองกำลังอันชั่วร้ายได้ไล่ตามพวกเขา ในระหว่างการไล่ล่า เหล่าปรมาจารย์สามารถหลีกเลี่ยงกองกำลังชั่วร้ายได้เป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ก่อนที่จะหนีเข้ามาในป่า และสร้างพิพิธภัณฑ์ลับกังฟู เพื่อซ่อนอาวุธและวัตถุโบราณของกังฟู พิพิธภัณฑ์เสร็จสมบูรณ์ทำให้อาจารย์สามารถเก็บวัตถุของพวกเขาไว้ในหินและปิดผนึกได้ แต่ไม่นานหลังจากที่ปิดผนึกพิพิธภัณฑ์ลับกองกำลังอันชั่วร้ายก็พบเหล่าอาจารย์อีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่พวกเขาก็ได้ตายไปไม่นานหลังจากนั้น และทิ้งไว้เพียงกุญแจที่สามารถเผยการมีอยู่ของเหล่าอาวุธพวกนี้ได้ ซึ่งอาจารย์ก็จะประกอบด้วย สุดยอดปรมาจารย์กระต่าย สุดยอดปรมาจารย์หมี สุดยอดปรมาจารย์ละมั่ง และสุดยอดปรมาจารย์แพะ อันดับที่ 5 ช่างฉี
Look at this thing! I can't give this to my dad! You can hardly even tell it's a spoon.
เป็นปรมาจารย์กังฟูจากเมืองมู่ชาง ผู้ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกกักขังไว้ที่เรือนจำชอกำ เนื่องจากถูกใส่ร้ายว่าเขาทำอาชญากรรมกับดยุคผิงจุน เนื่องจากในตอนหนึ่งขณะที่มีงานเทศกาลเขาดำรงตำแหน่งเป็นองครักษ์ของดยุคผิงจุน แต่ทว่ามีสาวรับใช้คนหนึ่งได้ก้าวพลาดทำเค้กของดยุคหกหมดเลย จนทำลายเค้กของดยุคทำให้ดยุคโกรธจัด และพยายามลงโทษเธอด้วยการทำร้ายร่างกาย แต่ช่างฉีผู้ที่ซึ่งเป็นพ่อของเด็กสาวคนนี้ ก็ได้เข้ามาหยุดไว้ทำให้ดยุคอับอายอย่างมาก ด้วยความแค้นนี้ดยุคจึงใส่ร้ายด้วยข้อหาทำร้ายร่างกาย และทำให้ชางฉีถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และต่อมาชางฉีก็ได้หลบหนีจากการไล่ล่า และถูกโปตามล่าตัว จนต่อมาเขาก็ได้เผยเรื่องราวนี้กับโป อันดับที่ 4 ปรมาจารย์เหยา เขาเป็นปรมาจารย์กังฟูในตำนานที่โด่งดังจากความเฉลียวฉลาดอันเป็นเลิศ ซึ่งทำให้ผู้คนจำนวนมากเคารพนับถือ โดยเฉพาะชี่ฟูที่ยกเขาเป็นไอดอลเลย แม้ว่าปรมาจารย์เฉาจะมีความจำกัดในด้านพละกำลังทางกาย แต่ทว่าเขาสามารถใช้กังฟูผ่านจิตใจได้ และสามารถใช้ได้อย่างทรงพลัง ดวงตาของเขาสามารถเปล่งแสงทุกครั้งที่เขาใช้ความสามารถนี้ และเมื่ออาจารย์เหยาใช้ความสามารถนี้ เขาจะสามารถปล่อยพลังที่ทรงพลังมากพอ ที่สามารถเอาชนะศัตรูจำนวนมากมายได้ในคราวเดียว ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าอาจารย์เหยา เป็นปรมาจารย์กังฟูเพียงคนเดียวที่สามารถทำท่าไม้ตายนี้ หรือว่าอูเกวก็สามารถทำท่านี้ได้เช่นกัน อันดับที่ 3 เหล่าปรมาจารย์โบราณ กลุ่มเหล่าปรมาจารย์โบราณนี้เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ที่มีความสามารถในการควบคุมธาตุทั้ง 4 ได้ พวกเขาเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่สร้างและครอบครองอาวุธเทียนชาง ซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังที่สุดที่ถูกใช้ในการต่อสู้กับศัตรูมากมาย เพราะในกาลเวลาก่อนยุคประวัติศาสตร์ โลกเคยเป็นแผ่นเดียวกันที่เรียกว่าแผงเจีย แต่ทว่าจู่ๆก็ได้มีคนบางกลุ่มต้องการจะครอบครองพังเจียโดยอำนาจอันชั่วร้ายทำให้กลุ่มเหล่านักรบที่สามารถควบคุมธาตุได้ ได้มารวมตัวกันขึ้น เพื่อต่อต้านศัตรูเหล่านี้ เขาจึงใช้เวทมนต์เพื่อสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา และเพื่อขังศัตรูไว้ตลอดกาล ในท้ายที่สุดเหล่านักรบก็สามารถชนะสงครามได้ แต่ทว่าพอเมื่อชัยชนะมาถึงเหล่าธาตุต่างๆในโลกก็เสียสมดุล จึงทำให้โลกแตกย่อยเป็นทวีป อาวุธเหล่านี้มีพลังที่อันตรายเกินไป ทำให้นักรบทั้งสี่ต้องซ่อนอาวุธไว้ในที่ลับ ซึ่งไม่มีใครสามารถพบหาได้ ซึ่งสมาชิกของกลุ่มอาจารย์โบราณประกอบด้วย ปรมาจารย์มัสกอดอน เป็นแมมมอธโบราณ และเป็นผู้นำของกลุ่ม โดยอาวุธของเขาก็คือกงล้อวายุ ซึ่งเป็นอาวุธที่สามารถควบคุมสายฟ้าจากเมฆฝนได้ ใครก็ตามที่ใช้อาวุธนี้จะมีความเร็วเหนือแสง จนสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วดุจสายฟ้าไปเลย ปรมาจารย์เขี้ยวยาว เป็นแมวฟันดาบโบราณ อาวุธประจำตัวของเธอก็คือแส้เพลิง ซึ่งเป็นแส้ที่สามารถมีเปลวไฟออกมาจากแส้ได้ ใครก็ตามที่ใช้แส้นี้จะสามารถควบคุมไฟ และใช้พลังไฟโจมตีคู่ต่อสู้ได้ ปรมาจารย์สล็อต อาวุธของเขาก็คือถุงมือวัวกาโอ เป็นถุงมือที่ควบคุมธาตุดิน ใครก็ตามที่ใช้ถุงมือนี้จะสามารถทำให้แผ่นดินแยกเป็นเสี่ยงๆได้เลย ปรมาจารย์นกกระจอกเทศ อาวุธของเธอก็คือหมวกวายุ เป็นอาวุธที่ควบคุมธาตุลม ใครก็ตามที่ใช้พลังจากหมวกนี้จะสามารถควบคุมลม จนสามารถทำให้พวกเขาบินได้ อันดับที่ 2 ปรมาจารย์โป หลายคนรู้จักโปในฐานะนักรบมังกรและรู้เรื่องราวของโปจากหนังภาคแรกใช่ไหมครับ ทีเนี้ยข้อมูลตรงนี้ผมจะพูดถึงโปในฐานะอาจารย์กัน เพราะหลังจากที่เขาได้เป็นนักรบมังกร อีกนามหนึ่งของเขาก็คืออาจารย์มังกร ซึ่งบทบาทของเขาในฐานะอาจารย์มังกร ก็จะมาพร้อมๆกับหน้าที่การเป็นนักรบมังกร คือโปต้องทำหน้าที่ปกป้องหุบเขาแห่งสันติ และคอยทำหน้าที่ต่างๆ ที่นักรบมังกรทำอย่างเช่นการจัดงานเทศกาลสำคัญต่างๆ และบทบาทที่โดดเด่นของเขาในฐานะอาจารย์ก็คงเป็นเหตุการณ์ใน Kung Fu Panda The Powers of Destiny ที่โปต้องเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านแพนด้าเพื่อคอยฝึกฝนเหล่าลูกแพนด้าทั้ง 4 ตัวที่เผลอได้รับพลังชีจากกลุ่มสีดาวฤกษ์โดยบังเอิญ โปได้รับคำอ้อนวอนจากวิญญาณของอูเกวให้คอยฝึกฝนเหล่าสีแพนด้านี้ในการใช้พลังชีให้เป็น เพราะพวกเขากำลังจะได้เผชิญหน้ากับอาจารย์มังกรคนแรกที่ชื่อว่าจินเดาผู้ที่จะมาแย่งชิงพลังชีที่เหล่าลูกแพนด้าทั้งสี่ได้รับไป โปจึงต้องคอยฝึกฝนให้เขารู้จักพลังชีของแต่ละคน โปจึงทำหน้าที่คอยฝึกฝนเหล่าสีแพนด้าเพื่อให้พร้อมสำหรับศึกที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับจินเดาและการสอนของเขานี้เองก็ทำให้โปได้มีทักษะเพิ่มเติมในการต่อสู้ โปสามารถไปยังอาณาจักรวิญญาณและสามารถแปลงร่างกายเป็นมังกรได้ จนสามารถร่วมมือกับเหล่าลูกสีแพนด้าในการกำราบจินเดาทำให้ชื่อเสียงของโปในฐานะอาจารย์มังกรแพร่หลายมากขึ้น และในเหตุการณ์ซีรีส์ กังฟูแพนด้า The Dragon Knight ชื่อเสียงของโปในฐานะอาจารย์มังกรก็แพร่หลายมากขึ้น โปถูกวานให้ไปช่วยผู้คนมากมายในประเทศจีน และต่อมาโปก็ได้อาสาร่วมเดินทางกับอัศวินหมีจากอังกฤษชื่อลูเทอนาในการกอบกู้อาวุธเทียนชางไม่ให้ตกอยู่ภายใต้น้ำมือของคนร้าย และหลังจากภารกิจเสร็จสิ้น เขาสามารถกอบกู้โลกทั้งใบได้ โปก็ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะอัศวินมังกร และอันดับที่ 1 เป็นใครไม่ได้เลยครับ นอกจากอูเกว อูเกวเนี่ยถือว่าเป็นปรมาจารย์ที่มีความสำคัญอย่างมากในแฟรนไชส์กังฟูแพนด้า เขาเป็นผู้ให้กำเนิดกังฟูทำให้อูเกว ถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณและเป็นผู้ที่ทรงคุณค่าอย่างมากในโลกกังฟูของกังฟูแพนด้า หลังจากที่เขาได้ให้กำเนิดกังฟูบนหุบเขาสันติแล้ว เขาก็ได้มีวีรกรรมมากมายในการปกป้องหุบเขาแห่งสันติและปกป้องกังฟู ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาได้เผชิญหน้ากับเคพา ปีศาจมังกรร้าย หรือเหตุการณ์ในการยับยั้งนักรบมังกรคนแรกอย่างจินเดาซึ่งถ้าใครอยากจะฟังประวัติอูเกวเต็มๆนะครับลองดูในคลิปนี้เลยนะ และเมื่อเขาได้เจอโป และเลือกให้โปเป็นนักรบมังกร มันจึงทำให้เขาพร้อมที่จะเสียสละชีวิตบนโลก และคาดหวังให้โปมาทำหน้าที่แทนเขาในฐานะผู้ดูแลกังฟู ไม่ใช่แค่เพียงในฐานะนักรบมังกรหรือปรมาจารย์ แต่ในฐานะผู้สร้างความสมดุลให้กับกังฟู แบบเดียวกับที่อูเกวทำ เพราะโปคือผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่อูเกวเห็นว่าจะสามารถสานต่อมรดกตกทอดของเขาได้ ดังนั้นสิ่งที่อูเกวได้ทำต่อโลกจึงถือว่าทำให้เขาเป็นปรมาจารย์ที่ดีที่สุด และทรงคุณค่าที่สุดในแฟรนไชส์ kungfupanda เลยครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับเหล่าปรมาจารย์ในโลกของ kungfupanda หลายคนที่ไม่เคยดูซีรีส์คงจะแปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมตัวละครปรมาจารย์เยอะจัง ซึ่งบอกเลยว่าถ้าจะเป็นคอนเทนต์ตัวละครเนี่ย kungfupanda สามารถหยิบมาทำได้เยอะมาก เพราะว่าตัวละครเยอะมากๆเลยครับ และเรื่องของปรมาจารย์ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน หวังว่าในอนาคตผมจะมีโอกาสได้ทำคอนเทนต์ของ kungfupanda อีกนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ